โอ้โหแน่นจริงๆครับท่านผู้ชม
Firmino.
เฟอร์โนแทงมาให้เตียโก้เตียโก้ไอ้หลุดเดียวยิง
Thiago.
เลยไม่เข้าเตียโก้หลุดเดียวครับชิง 1-2
He was beautifully worked by the
โอ้ ย สวยจริงครับทำลูกนี้
Good one-touch passing.
โอ้ยบอล
He's onside as well.
1-2 จังหวะโอ้ยเตีย โก้หลุดเดียวครับท่านผู้ชม
Lone player.
ยิงก็ออก
Well, I fancy Thiago once he was through to at least hit the target there.
วันทู กับบ๊อบบี้ครับโอ้โหยิงออก
He should be scoring.
โคตรเสียดาย เลย
Good layoff from Thiago. Nice 1-2.
โอ้ยแม่
Just pulls it slightly.
ลูกนี้ยิงออกเองเจอกันคล็อป ไม่อยากเชื่อ ครับ
Not to be for Jurgen Klopp's team.
โอ้โห
So still goalless here, but we've had the opening goal at the Hawthorns and West
แอดมินโคตรเสียดายเลยครับเมื่อกี้เนี่ย
against West Ham United from the corner there.
จากนี่3ลูกแล้วครับลิเวอร์พูล
An own goal, we think,
ยังไม่คมนะยังไม่ คม
Thomas Soucek with the near post touch here, Don. Oh, he's unlucky, isn't he?
เอามาลุ้นกันต่อครับโอ้ โห
Just trying to win that header. Thomas Soucek
เอาซาร่าหลุดเดียวลูกนี้
just gets it
ซาร่าหลุดเดียว
post.
ซาร่ายิงข้ามคานโอ้โห
Yeah, nowhere near it.
เฮียเอ้ย ซาร่าหลุดเดียวครับจากจังหวะโต้กลับลูกนี้
So West Ham behind though, but away at Turf Moor.
ยิงไม่ดี ข้ามคานครับ
Mo Salah has spurned a big chance here for Liverpool.
ซาร่า หลุดเดียวจากการ โยนให้ กับ
Long ball over the top.
โอ้โหโรเบร์ตสันโยนซาร่าหลุดเดียวแต่
Deeply high there.
ว่า
Plenty of time here for Salah,
ลูกนี้อี ซ้ายครับ
but he could not hit the target.
มันบอลมันกระดอนครับกระดอนหลายจังหวะด้วยแล้ว
Always just bouncing, dug it over the top of that, drill that hard and low if possible.
วันนี้เนี่ยดูเหมือนนักเตะลิเวอร์พูลแบบ แข้งขาเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับมีจังหวะหนึ่งที่ เตียโก้นั้นเหมือนขาอ่อนนะครับเอาแล้วครับต้องบททดสอบไป แล้วนะครับตอนนี้
Space of a few seconds there.
เอาแล้วครับเริ่มเสียวแล้ว
Thiago and Salah.
เตียโก้
Thiago.
เลี้ยงจี้มาให้กับเทนโยนมาตรงนี้
Taylor Arnold, lovely ball in.
โอ้ยไม่โดน
Fancy touch from Phillips.
น้องนัท ยังโดนอีกลูกนะครับโรเบอร์ สันโยนไป
Robertson delivers again. Williams.
ดันไม่จริงโอ้ยความคาน
Well, two
โอ้ยห้ามเลย ข้ามคานครับ
Not an easy skill for a centre half.
โอ้ย
Rhys Williams done well.
นัทฟิลิปครับลูก นี้
Holding that back towards Nat Phillips, chest volley finish.
ตรง จุดโทษพอดีครับยิงข้ามคานโอ้โห
Too bad. Just got to get over that.
บอลเล่ลูกนี้โอ้โหมัน โอ้โห เสียดายครับ
Confirmation then, full time in South London.
โอ้ ยเกือบแล้ว
And not the finale at Selhurst Park that Roy Hodgson was hoping for this evening.
ยิงนกตกปลาไปเองจริงๆครับลิเวอร์พูล
Big win there, because off the back of that, and thanks to Pepe's two goals.
แจ็คคอก
McNeil,
ให้กับแม็กนิล
Taylor,
ขออภัยครับให้กับเทเลอร์
Phillips,
และลิเวอร์พูลก็แย่งกลับขึ้นมาได้ที่เทนส์ฝากให้กับเตียโก้
Thiago.
ออกมาทางด้านซ้ายโรเบอร์สันมาเน่ว่างอยู่ครับมาเน่ขอบอลแล้วสวย มาเน่เลี้ยงจีมาท้าดวลกับแมทธิวลอตันจ่ายให้กับโรโบถึงสลับต่อมาตรงกลางลูกนี้ยิง
Sadio Firmino.
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเฟอร์มิโนยิงเข้าแล้วครับเฟอร์มิโนครับเว้ยเฟอร์มิโนครับบ๊อบบี้ครับยิงเข้าแล้ว 1-0 ครับลิเวอร์พูลของพวกเรา 1-0 ขอเพลงครับขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยครับเพลงบ๊อบบี้ครับขอเพลงหน่อยครับ
As well. Down Liverpool's left hand side.
ขอเพลงหน่อยครับ
Big goal this for Jurgen Klopp's men.
บ๊อบบี้ยิงแล้วครับบ๊อบบี้ครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลยิงนำ 1-0 ครับในนาทีที่ 43 ขอเพลงบ๊อบบี้เลยครับ
Side.
บ๊อบบี้บ๊อบบี้สุดยอด
There, Jack Cork.
สุดยอดจริงๆครับบ๊อบบี้ โอ้โห
Not sure that Firmino's behind him, Court, and it's too late to try and react. Great time for Liverpool to score just before half time.
1-0 ครับลิเวอร์พูล นำ โรเบโตเฟอร์มิโนยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเซฟได้เหมือนกันนะครับ สุดยอดครับคลายความกดดันแล้วครับท่านผู้ชม
Frustrating watching them, eh, for Jurgen Klopp tonight.
สุดยอดครับ บ๊อบบี้เราครับ
Yeah.
โอ้ยแอดมินแบบดีใจ
Liverpool finally have found the breakthrough.
1-0 ครับในนาทีที่ 43 จากโรเบโตเฟอร์มิโน ลูกนี้ต้องชมมาเน่ด้วยนะครับ ที่ ทำเกมในลูกนี้ครับเอาครับลุ้นกันต่อเช่นเคยครับเป็นธรรมเนียมนะฮะที่
Forward, can he stand? Takes Liverpool.
ทำกันนะครับแอดมินก็จะ มีเพลงนะฮะ แล้วก็แอดมินก็จะร่วมเต้นไปด้วย จบครึ่งแรกครับท่านผู้ชมเหลืออีกครึ่งนึงครับโอ้โหสะใจจริงๆ อุ้ย ท่านผู้ชมครับต้องอยู่ด้วยกันจนจบเกมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรา วันนี้สะใจจริงๆครับลดความกดดันไปนิดนึงครับนำอยู่ 1-0 นะครับโอ้โห ก็ เรามาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับ
How they would love to have that number 2 goal lead.
เป็น corner ของ ลิเวอร์พูลครับ โรโบยกมือแล้วนะครับ จะมีลูกศูนย์แน่นอน
The way the need for any late drama this time.
โยนมาตรงนี้
I think they need it, Joe.
โดนสลัดออกไป
As said before,
บอลอยู่ที่เตียโก้ครับแถว2ยัง ได้อยู่ครับ
Liverpool fans watching on will be very nervy if it's 1-0 with 10 minutes to go.
ฝากไปที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันให้กับมาเน่ถึงเส้นหลังครับโอ้โหแน่นจริงๆมาเน่โยกมาลูกนี้โคกเรียบร้อยครับเรียบร้อยแนทฟิลิปแนทฟิลิป 2-0 ครับแนทฟิลิปโอ้โห 2-0 ครับลิเวอร์พูลนำ 2-0 จากแนทฟิลิป
To get it to.
โยนสวยจริงๆครับนี่แหละครับที่ทำให้โอซานคาบักไม่ได้อยู่ต่อครับเพราะแนทฟิลิปโชว์ฟอร์มดีนี่เอง
And now they do have the comfort 2-goal advantage. Do what they have to do.
2-0 ครับลิเวอร์พูลของพวกเราครับ
Liverpool lead 2-0. Well, that is massive.
ลูกนี้ต้องชมมาเน่ด้วยนะครับ มาเน่
Any space getting that Phillips, the huge goal for Liverpool.
โอ้ โหมาเน่ครับ มาเน่ เป็นคน
Since he's been in the side, he's a very honest centre-back and he's done really well when he's been in the side, you know.
assist นะครับ และดู แบบ มาเน่ คือ
I think he keeps everything nice and simple.
ยกลูกนี้เนี่ยเหนือชั้นจริงๆครับ กอง หลังเต็มไปหมดแล้วแนทฟิลิปหม่งสวยจริงๆครับ
Nice little stand-up cross. Good header.
2-0 ครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็ต้องการเม็ดที่3นะครับ เตโก้ลงมารับคำสั่ง ของเจมส์ซิมเนอร์แล้วก็มากินน้ำส้มครับผมก็มีน้ำส้มกินนี่หว่าเดี๋ยวกินน้ำส้มกันก่อน ตอนนี้ยังบาดเจ็บที่กลางสนามนะครับ
James Milner will be to Thiago. Just make sure you sit in front of the two centre-backs.
เห็นมันกินก็ยังเป็นแสบครับผมพี่น้อง สมมันแสบด้วยครับ เอาครับบราวน์ฮิลส์ ลุกขึ้นมาได้ ไม่น่าจะเป็น อะไรมาก
Drastic damage done to Brownhill.
87 สบายแล้วครับตอนนี้ลุ้นให้ซาร่ายิงซะหน่อยเถอะครับเอาเจ็บอีกแล้วครับ บอลไปโดนไข่หำเวสต์วูดนะครับอุ้ย
Painful one here for Ashley Westwood.
ลุกไม่
Just been given a bit of time to gather himself.
โดนไข่ครับ แล้วก็เอามือไปล้วงแล้วก็เดินได้นะครับเอาแล้วครับ เปิดไปติดไข่ครับ บอลเล่นสั้นครับลิเวอร์พูลเข้ามาตรงกลางที่เตียโก้คืนให้กับ มินเนอร์ชีโบชีเบส่งคืนให้กับเตียโก้
Young.
ให้กับโรเบอร์สันตบมา อาเล็กออกเล็กเชมเลน
Stay
อาเล็กออกเลนควาย ยิงเรียบร้อยเรียบร้อยครับอาเล็กออกเล็กเชมเลนครับออกเล็กเชมเลนเรียบร้อยครับ
Full away.
3-0 พูนสวัสดิ์โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเรียบร้อยครับลูกนี้ 3-0 ครับสุดยอดครับลิเวอร์พูลของพวกเรา
All smiles here at Liverpool.
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ถ้ายิงเข้านี่แอดมินก็จะ
A job perfectly done from their point of view tonight.
เปิดเพลงนี้ครับ
And that wraps things up nicely.
Certainly does. Great substitution.
3-0 ครับเย้
Short corner. Finds himself in a little bit of space.
3-0 พูนสวัสดิ์ครับเรา
Lovely skill once he hits it on his left foot. It's a pure hit.
โอ้ยิงสวยจริงครับลูกนี้
Pure phenomenal time hit.
โอ้โห อเล็กออกเล็กเชมเลนครับ
Hit tracking.
3-0 คุณสวัสดิ์ครับยาย
Hit that though hard and low.
3-0 ครับท่านผู้ชม ประตูบวกนี่ก็จะเพิ่มเป็น4 โอ้โหสะใจจริง ครับ
Just 2 months ago, they were 8 points outside of the top four.
แบบเรียลไทม์นะครับ ตอนนี้มาลุ้นให้ซาร่ากัน หน่อยครับสงสารเขาครับเขา
They're in there.
พยายามมาก
But what is this gap for them over Leicester? It extends to 4 now.
แต่ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
Deserve a European spot. They've been sensational this season.
ค่อนข้างแน่นอนแล้ว โอ้ยทิ้งบอลยาวซาร่าเกือบหลุดครับ
It would be some achievement too.
จว ดจวดจวด 3-0 พูนสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องขาดมันไม่ขี่เสลวดมุนอีปีอุ้ยปุ้ยมุนมาไม่เตะเห็ด มุนมาไม่ตำ
It shows you how far West Ham have come.
เขาก็ปน
And everyone's a little bit disappointed on them not making top four in Champions League.
สะใจจริงๆฮะ อ้าวคอสตาสมิกลานครับจะลงสนามมา
He's earned
มงหนุนกันไปแนทฟิลิปมงออกมาอีกเทนเตะออกมายังไม่พ้นครับโอ้โหจะโต้กับซาร่าเอาซาร่าซ้ายมีซาร่าโดนหลุดเดียวแล้วซาร่าเร็ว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 ซาร่าเอียงเอียงแปรซาร่าเอียงโอ้โหเฮียเอ้ย
Goes up. Sends something out to And back came Charlie.
ซาร่าอุตส่าห์ลุ้นช่วยเทเลอร์เลยครับมาวิ่งตัดไม่ได้โอ้
Charlie Taylor Taylor there.
โห
Salah, his eyes were a little in exactly the same position he was in
เสียดาย จริงซาร่า ก็พยายามแล้วนะครับ มันคือ
as he was against Man United.
เจนคอบบอก เสียดายแทน ครับโอ้โหลูกนี้
Dangerously though from Andy Robertson, he was the furthest player forward for Liverpool. If he took A good touch there, Mo Salah.
ซาร่าครับผม
Across the 6-yard box for a
หมดแล้วครับ ต่อเวลา
pretty tap in.
ลิเวอร์พูลชนะแน่นอนครับแต่เสียดาย ซาร่าเมื่อ
Will be a happy man tonight, Jurgen Klopp.
กี้จริงๆ นะฮะ โอ้ย เอาครับเป็นบอล corner ของ ลิเวอร์พูลครับต่อเวลานั้นหมด แล้วนะครับ
The time of stoppage time.
คงจะแน่นอนครับ 3 แต้มเป็นของเรา
Liverpool corner. Trent to take it.
ซาร่าเสียดายจริงๆเมื่อกี้โอ้โห
No sign of Alisson this time.
ซาร่า จบเกมครับ
Liverpool
ลิเวอร์พูลเอาชนะ
one more win away
เบิร์นลี่ย์ไป 3-0นะครับ
from a place
จากการยิงของ
back in the Champions League.
โรเบโต เฟอร์มิโน
For test tonight,
นัทฟิลิป และ
but that's in the end with flying colours.
อเล็ก ออกเล็กชัมเบอร์เลนครับ ท่านผู้ชมครับจบเกมผมขอ
3 attempts on target and 3 goals.
มอบเพลงนี้ให้กับท่านผู้ชมครับ
Roberto Firmino, Nat Phillips with his first goal for the club.
เอาไปเลย ครับ
Well, in the end, a very mature performance.
เพลงนี้ครับท่านผู้ชม 3-0 ครับ 3-0 พูนสวัสดิ์ครับลิเวอร์พูลของพวกเราครับ yeah yes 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 ตอนนี้นะครับโอ้โหตารางคะแนน real time เราอยู่อันดับที่ 4 แล้วครับโอ้โหตำแหน่งที่เรารอคอยครับมอบเพลงนี้กับแฟนๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆมอบเพลงนี้ให้เลยนะครับโอ้โหสะใจจริงๆครับท่านผู้ชม เราจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายเราต้องลุ้นพร้อมๆกันนะครับส่วนค่ำคืนนี้เสร็จเนี่ยผมก็ไปใส่บาตรแล้วผมจะลาเพลงนี้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชม ได้ฟังเพลงนี้เหมือนกันครับ เพลงนี้ผมจะลาไปครับ ลาด้วยเพลงนี้นะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเรามีโอกาสแล้วครับท่านผู้ชมในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับกับแอดมินเม้งรักทุกท่านจริงๆนะครับเดอะค็อปเต็ม 200 แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ